ฝ้าหนาะแค่ไหนฝ้าอะไรฝ้าเลือดฝ้าลมนะคะหรือจะไม่มีฝ้าหรือจะเป็นสิวแพ้แมสหรือจะเป็นรอยจุดด่างดําที่เกี่ยวกับการที่เราไปกดสิวหรือเราไปบีบสิวแล้วมันมีรอยด่างดําทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนใบหน้าที่มันเป็นปัญหาครีมสมองพี่ฝนใช้ได้หมดแม้กระทั่งคนที่แพ้ง,ง่ายสุดๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้ครีมสมกระปุกนี้290บาทเท่านั้นอยู่ในช่วงจัดโปรโมชั่นพี่ฝนขอค่าส่งแค่10บาทก็พอค่ะใครที่มีปัญหาต่างๆที่พี่ฝนพูดถึงเอาไปทาก่อนนอนเป็นตัวแรกตััววววเเดดีีียยส่่่่่นนนคครรมมองงทใใใชชชูู้้้้กไพฝ ใช้ได้ค่ะแต่แค่ว่าเอาครีมของตัวเองค่ะไปทาตอนเช้าส่วนครีมของพี่เอาไปทาก่อนนอนนะคะทุกคนขาเนี่ยโอ้โหดูออเดอร์พี่ฝนนะคะมาหือมามากๆถ้ามันใช้ไม่ดีมันคงไม่มีแบบนี้เนาะหนึ่งกระปุกนี้สําหรับคนที่ยังไม่เคยเคยลองใช้ส่วนคนที่เคยลองใช้แล้วนะคะ3กระปุกพี่ฝนจัดส่งให้ฟรีส่วนคนที่ใช้ดีอยู่แล้วเอาไปใช้ทางครอบครัว5แถม1โปรโมชั่นเยอะมากด้านล่างนี้กดดูเนาะส่วนใครที่เป็นแฟนับของพี่ฝนอยู่แล้วใช้สินค้าแบรนด์ฝนดอกไม้ทุกตัวจัดไปเลยยาสีฟันหนึ่งครีมหนึ่งสี่ร้อยสี่ส